อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมครับอีสานเป็นครับวันนี้ก็มาพ้อกันครับอยู่ที่อยุธยาครับผมเข้าไปมาย่างเล่นในจักหน่อยอ่าวัดพนัญเชิงครับผมวรวิหารครับ
ทางออกอยู่ด้านหลังนะไม่ย้อนสอนนะครับ ไม่ย้อนสอนนะต้องมีช่องทางเราจำกัดนะครับ เข้าแล้วช่วยเดินด้วยนะครับ เข้าแล้วช่วยเดินด้วยนะ ชิดไปด้านหน้านะครับ หรือด้านซ้ายด้านขวานะครับ ขอความร่วมมือนะ ขอความร่วมมือนะครับ ขยับได้ช่วยขยับนะครับ ขยับได้ช่วยขยับนะครับ
เป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่หลายครับ
ออกไปด้านหลังนะครับ
เนี่ยมันมีให้เห็นปะล่ะ
อีสานโตเป็นครับผมมาเนี่ยพบกันครับอยุธยาไหหานปลาครับ นมหอยแสบ <laughs> ครับครับ พิธีกรสองคนจะให้อาหารปลา
เราจะไปให้ตรงนั้น วันนี้เราจะไปหลายที่มาก
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดพนัญเชิงค่ะ เรากำลังจะไปให้อาหารปลา
อ่ะ <laughs> จัดไป
มัดมาขนาดนี้
อ่าเริ่มต้นจากการที่เขาจะแกะซิมึงนะครับ
แล้วแกะไม่ได้ด้วย โอ้ยเดี๋ยวคอยดูนะ
โอเค ไปจุดต่อไปกันเลยครับผมไป